สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับช่องเปี๊ยก สกุลแก้วนะครับ ก็ มาเทข้าวครับ นี่ครับช่างพจน์ แม่ไม้เกี่ยวฟรีบ่ แม่ไม้เกี่ยวฟรีบ่ แม่ไม้แม่ไม้ <laughs> ทีมนู้นจะเป็นลูกสาวสวยเกี่ยวฟรีนะครับ ทีมนี้จะเป็นแม่ไม้เกี่ยวฟรีนะครับ ช่างพจน์ไม่ได้ยิน ทีมนี้แม่ไม้เกี่ยวฟรีบ่ ทีมนู้นเขาลูกสาวสวยเกี่ยวฟรีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ทีมนี้คงจะเป็นแม่ไม้แล้ว เพราะ เสียเต๋อครับเองครับ อันนี้จะเป็นรถของช่างนัทนะครับ ช่างนัทจะขับอีกคันหนึ่งนะครับแต่ เอารถดำมาวิ่งกับคันนี้ครับรถดำของ ตากำนันน่าจะเสียครับเข้าอู่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ นะฮะ นี่นะครับทีมงานแม่ไม้เกี่ยวฟรีครับ ก็ข้าวเต็มอุ้มแล้วครับ ไม่กล้าแบกเยอะครับดินน่วม ดูช่วงล่างครับ เฟืองท้าย เป็นของอะไร ฮีโน่หรือเปล่า มาดูครับ ไทยเจริญการช่าง ก็ท่านผู้ชมครับอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ ดูแค่นี้ไปก่อนครับ เสียงเครื่องครับสุดยอดมาก รถใหญ่ครับจะเกี่ยวเร็วหน่อยนะครับ ไม่เหมือนรถเล็ก รถเล็กก็จะช้า มีความเสี่ยงต่างกันครับ รถเล็กก็ ยากนะครับ ถึงจะติด แต่รถใหญ่นี่ถ้า ลงลมๆนิดนึงเรียบร้อยครับ ก็ดีรถใหญ่ก็คือเกี่ยวเร็วครับ เกี่ยวแป๊บเดียวครับนาตรงนี้น่าจะประมาณ9 ไร่ครับ ลงได้แป๊บเดียว เหลือแปลงสุดท้ายครับฝั่งนู้นครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ อยากดู รถคันไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ก็แถวนี้ก็รถเยอะครับ ไปดูครับตอนเทข้าว ข้าวใกล้หมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนโรงงานนะครับ จะไปดูว่าวันนี้จะมีหนูไหมครับ เมื่อกี้เห็นงูครับตัวใหญ่ นี่ครับช่างพจน์ครับ ช่างพจน์บอกว่า แม่ไม้นะครับ แม่ไม้คนไหนที่มีนานะครับ ช่างพจน์จะเกี่ยวให้ฟรีนะครับ แม่ไม้ครับสะกิดมาได้นะครับ นี่ครับก็เทข้าวเสร็จแล้วครับ ก็จะไปเกี่ยวต่อนะครับ นี่ คนนี้ระดับปรมาจารย์ครับ ขับรถมาหลายสิบปีครับ ช่างพจน์ ร้านยางปรางกูนะครับ ช่างพจน์ ก็อยู่บ้านช่างพจน์ก็รับซื้อ รถเก่านะครับ มาตัดขายครับ ก็ ซื้อรถหลายรุ่นครับ หลายยี่ห้อครับ มาไว้ขายครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิว ตอนเกี่ยวให้ดูครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมีของแจกนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ใจเย็นไปก่อนครับ เดี๋ยวทำ คลิปถ้าใครติดตามนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรู้เองนะครับ มีของแจกแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะไปถ่าย วิดีโอคลิปต่อไปครับ ตอนลงเกี่ยวนะครับ